สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะกะ <coughs> แม่ปูมีเวลาสักแป๊บหนึ่งก่อนไปฮับปูปับ ก่อนพี่พุ่มพี่เพชรจะกลับมาจากโรงเรียน อันเฮ็ดอันผัดใส่ปอเปียะเตรียมเตรียมไว้เรียบร้อยละเพราะว่าเห็นนั่นพี่พุ่มกับไอ้เพชรอันพากันนั้น จมอยากกิน หลายมื้อแล้วล่ะค่ะ มัน <coughs> เปิ้นไปกินนั่นร้านอาหารอยู่ร้านอาหารแล้วมันมีปอเปียะแต่ว่าเขาก็เฮ็ดแช่แข็งไว้ค่ะปอเปียะที่ว่าอันอันน้อยๆอันน้อยๆส่ำน่าจะประมาณนิ้วโป้งนี่ล่ะค่ะ มันก็แทบมันบ่มีหมูสับแล้วมันเป็นอัน ใส่ผักซื่อๆค่ะ ที่ว่า ที่มันเฮ็ดแพ็คแพ็คแช่แข็งไว้ร้านอาหารจีนนะคะเพื่อสะดวก เป็นพี่ภูมิพี่เพชรมักกิน อันเมื่อก่อนนี่เห็นถามแม่อยู่ว่าอันอัน มาม่าเธอเฮ็ดอันปอเปียะเป็นบ่จังได๋เธอเฮ็ดโบรูลาเป็นบ่โบรูลาบ้านนี่ก็คืออัน ปอเปียะค่ะแม่ก็เลยว่าเฮ็ดเป็นซั่นเด้เออเธอเฮ็ดให้พวกฉันกินได้บ่ซั่นเด้ ก็เลยรับปากแล้วค่ะก็เลยต้องเฮ็ด ก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วรอให้มันเย็นสักพักหนึ่งค่อยจะห่อ อันห่อบ่ทันค่ะ ไปหาปุ๊บปั๊บก่อน มาไว้ก่อนแล้วก็รอพี่ภูมิพี่เพชรมาซอยเบิ่งน้องแล้วแม่ก็สิได้ ห่อปอเปียะให้กิน <coughs> คือสิดีใจกันอยู่ค่ะมื้อนี้ได้กิน เฮ็ดใหม่ สดๆร้อนๆเลย ปอเปียะฝีมือคุณแม่ <laughs> มื้อนี้ลมแรงค่ะมื้อคืนนี้พายุเข้า คือน่าจะเป็นพายุล่ะเพราะว่าฟ้ามืดฝนตกทั้งคืนแล้วก็ฟ้าร้อง ฟ้าร้องฟ้าแลบ อัน แม่แม่นอนฟังเพลงอยู่แต่เปิด เปิดแท็บไว้ไอ้ภูมิถอดออกหมดเลยค่ะไปถอดฮอดอันบล็อกอินเทอร์เน็ตแม่ <laughs> เพิ่นว่า ฮ้ายแม่เมื่อคืนนี่อันเธอบ่ฮู้บ่เวลาฟ้าร้องฝนตกเวลาฟ้าร้องนี่เธอต้องถอดสายทุกอย่างออกเลยเด้นี่ซั่นมันสิช็อตมันสิระเบิดซะเด้โอ้ค่ะ ลูกสอนมวยแม่ <laughs> ก็เลยเอออ่าโอเคโอเคตามนั้น มื้อนี้อั่นแม่ปูนั่งนั่งเช็คเฟซนั่งเบิ่งเฟซนะคะแล้วก็ เห็นข่าวที่เขาแชร์มาข่าวดีๆกันก็ อ่าโรงเรียนโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดจังของจังหวัดอุดรนะคะไผไผอยู่อุดรคือน่าสิน่าสิได้ฟังข่าวแน่ อันประจำจังหวัดอุดรก็น่าจะรู้แน่ว่า ที่มาลำดับต้นๆนี่คือโรงเรียนหยังนะคือ โรงเรียนอ่าอุดรพิทยานุกูลคืออพ่อนะคะ อ่าซึ่งแม่ปูเป็นศิษย์เก่า ศิษย์เก่าของอพ่อของอุดรพิทนะคะ การรุ่น รุ่นเปลี่ยนห้องอะค่ะรุ่นเปลี่ยนห้อง รุ่นยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะนับนับย้อนลงไป กะ <coughs> เอ่อข่าวออกมาว่า สอบนักเรียน เอ็นติด ยกห้องห้าห้อง ห้าห้องนะคะ ห้าห้องนี้คือว่าเอ็นเอ็นติด หมดทุกคนเลยคือคือสอบติดยกห้องเป็นจำนวนห้าห้องของถ้าจำถ้ารุ่นแม่ปูเนี่ยมันจะมีแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีอยู่สิบหกห้อง แต่ว่าตอนนี้แม่ปูบ่รู้ว่ามันมัน มัน มันจักห้องอะค่ะแต่ว่ารุ่นแม่ปูนี่คือว่า สิบมีสิบหกห้อง อ่ามีอยู่ห้าห้องที่ สอบติดยกชั้นเลย แล้วก็ นอกจากนั้นทุกๆห้องก็มีคนสอบติดแต่อาจจะบ่ยกห้องทั้งหมดก็มีแต่ว่าติดทุกห้องค่ะ คันสิบหกห้องก็สอบติดทั้งสิบหกห้องนี่ติดทุกติดทุกห้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่อง เรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ยินดีนำพวกศิษย์น้องนะคะ อาจจะตอนนี้เขาคงสิเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเฮาล่ะ กะ ข่าวดีๆมาเว้าสู่กันฟังแล้วบางทีนั่งคุยกับหมู่เก่าพวกหมู่เก่าๆคุยกันเออ คุยถึงโรงเรียนเก่าผู้เฒ่าอะค่ะผู้เฒ่าเว้าความเก่าเขาเจ้าก็สิว่า ก็คือสิแม่นล่ะค่ะ นั่งคุยกันอืมดีเนาะสมัยเฮาสอบติดสอบติดก็เต็มที่ก็ห้องหนึ่งสิบคนขึ้นไปนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะคะห้องหนึ่งก็สิมีประมาณสามสิบกว่าเกือบสี่สิบจังซี้น่ะ สิบ สิบคนขึ้นนี่สิบบ่เกินสิบห้านี่ก็ถือว่าถือว่าเยอะแล้วต่อห้องนะคะแต่ว่า ติดทุกปีทุกห้องค่ะรุ่นรุ่นแม่ปูก็คือกัน กะกะถือว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดี นั่งฟังข่าวดีนั่งอ่านไปแล้วก็ยิ้มไป ภูมิใจเนาะค่ะ บ่ว่าไผล่ะจบจากสถาบันใดเฮาศิษย์เฮาลูกศิษย์หม้องใดเฮาก็ภูมิใจในสถาบันของเฮา เพราะว่า มาคิดคิดเบิ่งแล้วชีวิตช่วงวัยเรียนช่วงม.ปลาย ช่วงมัธยมเนี่ยจะเป็นช่วงที่ม่วนแล้วก็มีความสุขที่สุด